สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูกันว่าช่วงจังหวะระยะเวลาอันใกล้ๆนี้จะมีใครไหมที่จะเข้ามาหยิบยื่นไมตรีหยิบยื่นความรัก หรือจะมีใครเข้ามาทำให้เราหายเหงาได้บ้างไหมสำหรับคนโสดคนไม่มีแฟน หรือสำหรับสถานการณ์ไม่ชัดเจน เราจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอีกไหมอารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ประมาณนี้วางไพ่ไว้ให้แล้วเมื่อกี้นี้คลิปหลุดนะจ๊ะคลิปหลุดไปหมดเลย <laughs> อ่ะอาจารย์วางไพ่สถานการณ์โดยรวมของคุณก่อนอ่านสถานการณ์รวมโดยรวมๆนะจ๊ะว่าสถานการณ์โดยรวมๆของคุณเป็นอย่างไร และเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าจะมีใครใหม่ๆใครเข้ามาในชีวิตประเคาะประตูหัวใจทำให้เราจิตใจกระชุ่มกระชวยหวั่นไหวบ้างหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะไพ่เบลล่าค่ะไพ่ของสิบถ้วยสิบถ้วยคุณอาจจะมีเกณฑ์ไปอยู่กับครอบครัวมีความสุขกับครอบครัวมีเวลาทานอาหารใช้ชีวิตร่วมกันหรือมีเกณฑ์ของการกลับบ้านไปอยู่ในบ้านเก่าๆอยู่ที่เคยบ้านที่เคยอยู่บ้านที่เคยอบอุ่นบางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้องอ่าอารมณ์นี้นะจ๊ะไพ่ของสิบถ้วยเป็นไพ่ที่ดีคุณอาจจะได้รับแรงผลักดันแรงสนับสนุนแก่จากครอบครัวอ่าบางคนอาจจะแบบเหนื่อยแล้วเบื่อแล้วรู้สึกหมดพลังคุณอาจจะได้รับพลังงานจากครอบครัวที่เป็นที่ปรึกษาเป็นคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเป็นแรงผลักดันแรงหนุนหลังให้คุณก้าวไปสู่จุดที่คุณมุ่งหมายได้นะจ๊ะแล้วก็มีเกณฑ์ของการไปไหว้พระขอพรอ่าไปไหว้พระขอพรไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนสวดมนต์ไหว้พระช่วงนี้แบบรู้สึกถึงความรู้สึกถึงความอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะที่ผ่านมาชีวิตคุณต้องสู้เนาะเป็นคนเข้มแข็งและชีวิตต้องสู้อยู่ตลอดเวลาสู้จนเหนื่อยบางทีสู้จนท้อบางทีสู้จนแบบหมดแรงที่จะสู้แต่คุณจะจะมีพลังกับการต่อสู้เอออาจารย์บอกบอกธาตุหรือยังธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะ <laughs> อาจารย์ลืมบอกธาตุอ่ามีเกณฑ์ของการเดินทางต่างไปต่างจังหวัดการเดินทางก็ระวังนิดนึงการเดินทางที่มีความล่าช้าการเดินทางที่ไปลักษณะของการเดินทางสั้นๆนะจ๊ะช่วงนี้อารมณ์ของคุณอาจจะมีความสุขหรือการเติมเต็มจากจากพลังงานจากครอบครัวเยอะทีเดียวในเรื่องของหนูอัดคลิปอยู่แม่มาอีกแล้ว <laughs> อ่าเรื่องของงาน ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มทบทวนในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการทำงานกำลังหา passion หรือกำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ การเงินไปได้เรื่อยๆ ยังไม่ถึงกับขัดสน ยังไม่คือเหมือนคุณก็มีทุนสำรองเขาเรียกว่าถ้าเงินขัดสนไหม เป็นลักษณะของอืม อาจจะเข้าซ้ายออกขวานะจ๊ะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องของความรัก มีคนมารักนะ มีคนมารัก มีคนมาชอบอยู่ แต่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ อาจจะลองมองซ้ายมองขวา คนใกล้ตัว คนที่เคยรู้จัก อาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆ รุ่นพี่รุ่นน้อง คนเขาแอบชอบ คนที่แอบชอบก็ได้เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณกำลังมองหา มองหางานหาการมองหาสิ่ง สิ่งที่คุณ จะมี passion อ่ะ มันเหมือนมีแรงหาสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจให้แต่ให้แก่คุณอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อืมไพ่ของลม มันมองมันมองถึงความตั้งใจในการทำงาน มองถึงการทำงานอย่างมืออาชีพ มองถึงการทำงานที่บางคนอาจจะร่วมหุ้นร่วมทุนกันกับคนอื่นเพื่อ บางคนร่วมหุ้นกับครอบครัวเออได้แรงหนุนจากเงินจากครอบครัว ยืมตังครอบครัวมาทำงานหรือไม่ก็หุ้นกับครอบครัวก็ได้เหมือนกันอารมณ์ประมาณนั้น อืมคุณยังมีทุนมีรอนอยู่ค่ะไม่ต้องเป็นกังวล การงานจะค่อยๆไปไปช้าๆอาจจะไปช้าๆไปแบบเรื่อยๆแต่ว่าก็ยังมีเงินมีทองที่เป็น ที่เป็นเงินของคุณอยู่นะคะ ชีวิตยังต้องสู้นะ ชีวิตคุณน่ะมันมันสบายไม่ได้เขาเรียกว่าอยากได้อะไรก็ได้นะเพียงแต่คุณต้องทำคุณต้องต่อสู้กับปัญหาต่ออุปสรรคเป็นนักต่อสู้ เวลาเดือดร้อนขึ้นมาก็มีอาจจะมีอ้อมกอดของครอบครัวที่คอยหนุนหลังพ่อแม่พี่น้องที่คอยที่จะ support หรือดูแลคุณได้นะจ๊ะอ่ะ ไปดูกันซิว่า ไปทำบุญหน่อยอาจารย์มองเห็นเกณฑ์ของการไปทำบุญอยากได้อะไรก็ไปทำบุญขอพรแล้วก็ทำงานด้วยนะจ๊ะอ่ะไปดูกัน จะมีใครใหม่ๆเข้ามาถ้าคุณมีคนอยู่แล้วก็จะมีใครมาอีกไหมหมายถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมีใครอยู่แล้วแต่ความสัมพันธ์ของคุณไม่ชัดเจนแบบเนี้ยก็จะมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มีใครมาแอบรักแอบชอบทำให้เรารู้สึกหวั่นไหว ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นบ้างไหม แรงผลักดันในตัวเองอารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะเผื่อแบบความรักมาเคาะประตูหัวใจทำให้คุณสดชื่นขึ้นอ่ะ คนที่เข้ามาจะมีใครเร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาบ้างไหม จะทำให้เราสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสหัวใจเต้นแรงบ้างไหมคนที่เข้ามาจะเป็นคนลักษณะไหนคะถ้าเข้ามามีไหม โอ้มีสิบถ้วยอ่ะมีแต่ครอบครัว มีแต่ครอบครัว จริงๆคุณอาจจะเป็นคนดูแข็งเกินไปเมเซ่เมเซ่เมเซ่ทำไมจะไม่มีล่ะ มี อาจจะเป็นคนแบบไหนเหรอโอ้ โอ้โอ้โอ้คนแบบไหนที่เข้ามา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคนแบบไหน มีสิ อืมหนึ่งนะที่อาจารย์มองเห็นในไพ่ มีถามว่ามีไหม คุณยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคนเก่าๆที่เคยจากลาไปแล้ว คนที่คุณเคยรักคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บคนที่คุณทำให้คุณเฝ้ารอคนที่คุณยังส่องเขาอยู่เลยยังรอแล้วไม่มาสักทีคนนี้แหละอยากจะกลับมานะคะแต่ว่ายังไม่ได้กลับมายังไม่ใช่เร็วๆนี้ที่เขาจะกลับมา กับสองเป็นใครเป็นเพื่อนค่ะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนกันคนที่คุยคุยอยู่ คนที่คุณคุยคุยอยู่มีคนแอบรักแอบชอบคุณอยู่ให้น้ำหนักไปทางธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ราศีมีนราศีเมถุน นะคะ อ่าคนคนนี้มีคนแอบชอบนะไม่ใช่คนเดียวด้วยอาจารย์มองถึงคนสองคน คนสองคนแต่คนในใจคนสองคนนี้ที่แอบชอบเป็นเพื่อนก็ได้เป็นรุ่นพี่ก็ได้ คนที่คุณที่เขาแอบชอบคุณเนี่ยเขายังไม่ได้ผีผามที่จะเข้ามาหรอกแต่เขารู้สึกดีๆด้วย เขากลัวคุณเหมือนกันนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวเป็นคนดูแข็งแข็งเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาด เออแต่เขามีเขาเรียกว่าอะไร เขามีใจที่แบบชื่นชมชื่นชอบเออ มีความรู้สึกแบบนั้นแต่เขามองเหมือนเขามองคุณเหมือนว่าคุณน่ะยังมีใครในใจ คุณยังมีใครในใจหรือคุณยังมีคนของคุณอยู่หรือเปล่าเขาเลยไม่กล้าปรากฏตัวหรือไม่กล้าที่จะแสดงออกถึงถึงความต้องการหรือแสดงออกถึงความชอบคุณ อืม แต่ชอบ แต่ชอบรู้สึกดีรู้สึกชอบรู้สึกอยากจะนำความรักมาให้อยากจะพัฒนาอยากคุยด้วยแต่ไม่ค่อยกล้า ใช่เหมือนไม่ค่อยกล้าเหมือนเขาดูว่าจริงๆนะเหมือนคุณดูเป็นคุณคุณเป็นคนดูเข้มแข็งนะแล้วก็ดูแรงๆด้วยดูเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งแล้วดูแรงๆตรงไปตรงมาเขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะ นั่นแหละแล้วก็ถ้าคุณถ้าเขาเห็นคุณอยู่เนี่ยถ้าเขาส่องคุณหรือเขาอยู่ในไทม์ไลน์อยู่ใน Facebook ที่เขาส่องคุณอยู่เนี่ยเขาเห็นความเคลื่อนไหวของคุณน่ะเขาไม่แน่ใจว่าคุณมีใครอยู่ในใจแล้วหรือยังหรือบางคนเขาคิดว่าคุณน่ะมีใครอยู่ในใจยังลืมคนเก่าไม่ได้ โสดไหมสงสัยแบบโสดไหม ใครมาจีบไหมคุยกับใครอยู่หรือเปล่ามีคนรักหรือเปล่า อารมณ์เนี้ยด้วยความเนี้ยที่เขาไม่กล้าผลีผลามเข้ามาเขาอาจจะเข้ามาแบบมีชั้นเชิง มีชั้นเชิงยังไงอาจจะทักมาถึงความห่วงใยทักนิดหน่อยคุยนิดหน่อยเหมือนคุยตามมารยาทแต่จริงๆไม่ต้องทักก็ได้แต่ทักมาทำไมล่ะอ่าก็เรียกว่ามาแบบมีชั้นเชิงค่ะเขาไม่ได้ผีผามเจ้าชู้ประตูดินแต่คนที่เข้ามาให้ระวังเขานิดนึงเขาอาจจะดูมีเสน่ห์มากเกินไปบางคนอาจจะแบบดู friendly เอ่อดู friendly ดูดีดูดีมีชาติตระกูลทีเดียวเออประมาณนั้นหรือเปล่านะคะออกอาการของคนที่มีความชาญฉลาดคนที่คุณดิวด้วยแต่งตัวดีมีการศึกษามีความรู้ดีนะจ๊ะอาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณเคยรู้จักมาก่อนมาจากครอบครัวแนะนำมาจากเป็นเพื่อนพี่ชายเป็นเพื่อนน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอืม อืมแล้วเขาชอบคุณจริงๆไหมล่ะเขาชอบคุณจริงๆไหมคนเนี้ย เออถ้าคุณจะเปิดใจเนี่ยเขาชอบคุณจริงๆไหมมันสามารถพัฒนาได้ไหม ชอบไหมชอบอยู่ชอบอยู่ชอบอยู่แต่พัฒนาได้ไหมยากอยู่นะ เพราะว่าตัวเขาเองยังคง มันเหมือนกับเขาชื่นชอบชื่นชมมองถึงงานการมองถึงคุณมีความมั่นคงเก่งฉลาดเป็นคนใจบุญโอ้โหคุณนี่ครบสรรพเลยนะเขามองถึงคุณเป็น The Empress เลยนะเป็นคนที่ มีความพร้อมสรรพทุกอย่าง แต่ตัวเขาเองเขายังไม่แน่ใจหรอกถามว่าจะคบได้ไหม ยังไม่แน่ใจที่จะคบค่ะให้มองมองไปก่อนดูดูไปก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าเขา เขาบางคนน่ะเป็นแฟนไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรได้เป็นเพื่อนได้เป็นคนคุยแก้เหงาได้แต่ถ้าจะให้เป็น เป็นอนาคตไม่ได้ไม่น่าได้ใช่ บางทีคุณมีตัวตนของคุณเขามีตัวตนของเขาคุณอาจจะดีลกับราศีเมษก็ได้ คนคนนี้อาจจะไม่โสดก็ได้นะ อาจไม่โสดก็ได้ นะคะ สิ่งที่อาจารย์เห็นเนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีลูกน้องมีบริวารเยอะแยะ และเขาก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเขาบางคนหน้าตาดีฐานะดีมากๆแต่คนคนนี้ถ้ารักใครรักจริงรักใครรักจริงแต่มองว่าให้ดูจริงๆว่าเบื้องหลังเบื้องลึกของเขาเขาโสดไหมเขามีใครปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่หรือเปล่าเขาไม่มีใครจริงๆ หรือเปล่าหรือเขาบอกว่าไม่มีแต่มีอารมณ์ประมาณนี้นั่นแหละ ดูไปก่อนถ้าเข้ามาลองคุยดูแต่ถ้าเจอติดปัญหาสำหรับเขาไม่โสดเนี่ยก็ควรถอยออกมาเถอะเพราะว่าถ้าคนไม่โสดเนี่ยปัญหามันจะเกิดในภายภาคหน้าได้นะจ๊ะแต่มันมีจริงๆคนที่เข้ามามีถึงสองคนแล้วก็คนเก่าที่ในใจของคุณที่ยังไม่เคยลืมและรออยู่คนที่คุณเฝ้ารออยู่นั่นน่ะอืมมันยังมีอยู่เหมือนคุณยังไม่ลืมใครบางคนแล้วคุณก็ไม่อยากจะคุณไม่อยากเปิดใจคุณอาจจะกลัวเจ็บก็ได้หรือคุณกลัวคนที่เข้ามาเนี่ยเขามาโดยที่ไม่ได้โสดจริงๆเขามาโดยไม่จริงใจ คุณเลยไม่อยากจะโฟกัสเรื่องนั้นอีกแล้วถ้ามาไม่จริงใจถ้ามาไม่ดีก็ไม่อยากมาก็ไม่อยากให้มาอารมณ์นั้นนะจ๊ะลมเมถุนตุลกุมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ถ้ามีใครเข้ามาหรือไม่มีเข้ามาแชร์แชร์กันหน่อยนะจ๊ะโอเคไหมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ